สมมติว่ายามนี้เป็นเวลาค่ำคืนครับท่านผู้ชมที่เคารพ ฉากนี้พบกับน้อง นางเอกวันวิสาดวงประเสริฐ รับบทเป็นพระราชธิดาฝันเรือนนะครับ ทรงพระบรรทมอยู่ จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง ติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับจากทองเรื่องยุพราชม้าทองเป็นเวลาเดียวกันที่ม้าทองเขามาทำไมครับท่านผู้ชมที่เคารพ จำเป็นด้วยเหรือจะต้องลงมาหาลิเกมีอายุ
โอ๊ย ตกใจหมดเลย อ้าว ม้าทอง
ขวัญเรือน จะไม่ต้องกลัวเราหรอกนะ เราเองเนี่ยให้นามว่าขวัญชัย ตอนนี้เราขวัญชัยกำลังได้รับความลำบาก เราขวัญชัยอยากจะขอร้องให้ขวัญเรือนไปช่วยเราขวัญชัยด้วย
แล้วถ้าหากว่าขวัญเรือนไปช่วยท่านพี่ขวัญชัยแล้วจะได้อะไรตอบแทนละจ๊ะ
ชีวิตของเราขวัญชัยจะมอบให้กับขวัญเรือนนะจ๊ะ
จริงๆนะ
เราไปก่อนนะ
สัญญาต้องเป็นสัญญานะ เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะพี่ม้าทองจ๋าเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะ อย่าเพิ่งไปได้ไหม
จะว่าความจริงก็ไม่ใช่ความขวัญก็ไม่เชิงครับ
ม้าทอง
ฝันเรือนตกใจตื่นครับ
ม้าทอง
นี่คือภาพแห่งความขวัญครับพี่น้อง
ม้าทองจ๋า นี่เราฝันไปเลยเนี่ย ยิง ตบอกโอ้ยตกใจ นี่เราฝัน ไป หรือเปล่า ห่วงอกสะท้อนร้อนร้อนหนาวหนาว ธิดาสาว ยืนเซ่อ ออกมา จาก มา จากจงรีบมาหา ยิ่งหน่อย สงสารเถิดนา ขอบมาน้อย อย่าให้ยิ่งคอย มาเกิดเธออยู่ที่ไหน เล่ามาทองหัวใจ ยังร้องเรียก
พร้อมด้วยน้องรุ่งทิวาเนกราบน้องอิง
มาทองจ๋า
น้องเนย
มาทอง ช่างสวยถูกใจขวัญเรือนเหลือเกิน
เป็นอะไรไปเพคะเสด็จพี่
พี่ฝันเห็นม้าทอง
เป็นอะไรเหรอเพคะ เสด็จพี่ ขวัญ เรือน พี่ฟันเฟือนหรือเปล่า ช่วยบอกขวัญล่า น้องสาวเห็นพี่ของเราพร่ำเพอ
แม่ขวัญเอ๋
ขวัญเห็นม้าทองจริงๆนะ
ย
ม้าทองน่ารักมากเลยจ้ะ
ขวัญ ฤดี มองเห็นพี่ ขวัญเดือนพี่
กราบขอบคุณครับพี่น้องมาจากอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ขวัญ ลา ไม่กล้าจะเตือนพี่ขวัญเรือนเพ้อเจ้า ฝันเห็นพูดพายพี่ หรือขวัญพี่ไปเจอ
เสด็จพี่เพคะม้าทองที่เสด็จพี่พูดถึงน่ะจะมีตัวตนจริงเหรอเพคะ
นั่นน่ะสิเพคะ
ต้องมีสิจ๊ะ ม้าทองตัวนั้นสวยสดงดงามเหลือเกินถ้าได้มาคู่บุญบารมีของพี่ขวัญเรือนแล้ว ก็คงจะไม่อายใครเขาแล้วพี่ก็สัญญากับม้าทองเอาไว้นะว่าพี่น่ะ จะไปตามหาเขาแล้วก็พามาอยู่ในเมืองด้วยกันนะจ๊ะ
โอ้โห
สัญญาเลยเหรอเพคะ
เป็นตุเป็นตะใหญ่เลยเอาอย่างนี้แล้วกันเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันจะไม่ห้ามแต่เสด็จพี่เอาขวัญฤดีไปด้วยแล้วก็เอาขวัญผวาไปอีกคนนึง
ไปหรือเปล่า
ไปด้วยกันนะดูแลตัวเองให้ดีๆนะเพคะ
ไม่ต้องห่วงพี่เจอม้าทองแล้วพี่จะรีบกลับเลยนะจ๊ะ
ขอให้เจอกันนะแล้วรีบกลับกันมาล่ะ
เพคะไปด้วยกัน
รับชมการแสดงกันต่อไปครับ ย้อนกลับมาที่บ้านพานจอมครับท่านผู้ชมที่เคารพ นับตั้งแต่ที่พานจอมพามาทองเข้ามาอยู่ภายในบ้าน เหมือนจะมีปัญหาเกิดขึ้นภายในครอบครัวครับ แกนั่งเหม่อลอยไม่พูดไม่จากับใครครับ บางครั้งแกก็เผลอปากพูดออกมาว่า
อีเพียงท้อง โอ้ตกใจ มันไปท้องกับใครฉันยังสงสัยไม่หาย ไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ไกล ไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ไม่มี และคนในบ้านจะมีใครก็มีผมมีเพียงมีไอ้จวน หรือจะเป็นไอ้จวนทวีเพียงท้อง
มันก็ไม่แน่หรอกพ่อ
เสียงมาก่อนเลยครับไอ้จวน
ไม่แน่ยังไงของมึงวะ
มันไม่แน่ที่ว่าข้าทำอีเพียงท้องหรือว่าแกเป็นคนทำอีเพียงท้องกันแน่
มึงเอาประสาทส่วนไหนคิด
เอามา
กูพ่อมันกูจะไปทำมันทำไม
ก็เห็นหน้าตังเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปฝากที่มันหมดเลยเนี่ย
อ่ะอีเพียงมันลูกผู้หญิงและปกตินี่ผู้หญิงมันเก็บเงินดีกว่าผู้ชายเว้ย
เออเวลาไปเอาตังค์ที่มันก็เลยทำมันท้องซะเลย
กูบอกกูไม่ได้ทำไง
นี่พ่อ
กูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะเกาะไหลเนี่ยกูพ่อมึงนะตะลึงแล้วมึงอะ
ขอ พ่อ แกทำอีเพียงท้องเนี่ยแกก็บอกมาเหอะข้านะไม่รังเกียจแกหรอกที่แกจะมาเป็นน้องเขยข้า
โอ้โหไอ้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 จอด
อะไร
ปากหมาแล้วเดี๋ยวฟันปากเข้าง่ายนะ
เออเมียที่ไหนน้องเขยฟันพี่เมีย
อ้าว กูบอกกูไม่ได้ทำไง
มา
นี่เดี๋ยวมึงคอยดูกูจะเรียกเบียวมาถามถ้าเกิดว่ามันไม่บอกกูแล้วก็กูจะฆ่ามันด้วยมือกูเองเลยนี่
แกก็ติดคุก
ไม่ติดเพราะฆ่าไอ้เพียงตายกูเชื่อคอตัวตายไปด้วยเลย
อ๋ออันนี้เขารู้ทันแกหรอก
รู้ทันยังไง
โอ้ชาตินี้รักกันไม่ได้จะฆ่าตัวตายตามไปรักกันชาติหน้าใช่ไหมล่ะ
ปากหมาแล้วจวนปากหมาแล้วนะเดี๋ยวมึงคอยดู
เหมือนจะรู้ว่าพ่อเรียกครับเลยเดินออกมา
เห็นไหมล่ะ ยังไม่กล้าสบตากูเลยเนี่ย
แกขู่มันไว้อะดิ
เพียง ที่พ่อเรียกออกมาวันเนี้ย พ่อก็ถามเมื่อเมื่อวานแหละ ไอ้ผู้ชายหน้าไหน ที่มันทำเองท้อง
พ่อจ๋า เพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
อีเพียง ใครทำมึงท้องมึงก็บอกมาสิวะ ท้องมันใหญ่โตขึ้นมาทุกวันทุกวัน เราต้องการหาตัวพ่อของเด็กมารับผิดชอบ ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยอย่างนี้ มึงไม่ต้องอายกูหรอก ที่มึงมีผัวแก่อะ
อะไรของมึงเนี่ย
ที่เพียงใจบอกพ่อไม่ได้ ก็เพราะว่าผัวของเพียงใจน่ะ ไม่เหมือนกับคนอื่นๆเขาจะพ่อ
ก็มันจะเหมือนได้ยังไงล่ะอีเพียงเอ้ย ก็มันเอาพ่อทำผัวซะนี่
มึงไปไกลๆเลยหายว่ากูจังเลยเนี่ยไปเลย
เพียงใจรู้ พอเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมานะ
เดี๋ยวมึง
ต้องทำให้พ่อกับพี่โจรน่ะต้องอับอายชาวบ้าน แต่ว่าพ่อน่ะก็รอไปอีกสักหกเดือนสิจ้า ถ้าเพียงใจคลอดลูกออกมาแล้วจะได้รู้ไงจ้าว่าใครเป็นผัวของเพียงใจ
อีเพียงเนี่ยมันให้เรารอดูเด็ก ถ้าเด็กมันออกมาเนื้อหนังเต่งตึงก็แสดงว่าท้องกับคนธรรมดาสามัญทั่วไป แต่ถ้าเด็กออกมาแล้วเนื้อหนังมันเหี่ยวย่น ก็แสดงว่าท้องกับคนแก่ๆอย่างแกอ่ะพ่อ
เอา มาหากูอีกแล้ว เด็กที่ไหนออกมาเนื้อหนังมันก็เหี่ยวย่นกันทั้งนั้นแหละไอ้จวน
เดี๋ยว
เพียง
จ้า
พ่อนี่เป็นถือหน้าพานป่า พานป่านับร้อยนับหน้าถือตาพ่อ แต่ว่ามีเองเนี่ย เป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อ ท้องคาบ้านขึ้นมาหาผัวไม่ได้ และคนอย่างพ่อเนี่ย จะไปมองหน้าใครติดละเพียง
พ่อจ๋าเพียงใจบอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้า
เฮ้ย
ในเมื่อเองยืนยันเนี่ย ว่าเองเนี่ยบอกพ่อไม่ได้ ไม่เป็นไรลูกเพียง แต่ถ้าเกิดว่าเองเนี่ยอยู่ต่อไปของอายเขา กูไอ้จอมขอชีวิตมึงเถอะอีเพียง
ไอ้จวนทนไม่ได้ครับท่านผู้ชมที่เคารพ ห้ามพ่อไว้
ไปกูไปกู
โอ้ ไอ้จวนปล่อยแล้วแต่แต่พ่อไม่หยุดครับ
หยุดแล้ว แกทำอะไรอ่ะ
จะฆ่ามัน
แกจะฆ่ามันคิดจะฆ่าปิดปากเลยไง
กูบอกกูไม่ได้ทำไง
นี่แกหมายความว่าถ้าเกิดแกหาผัวของไอ้เพียงไม่ได้แกฆ่ามันแน่
กูฆ่ามันแน่
ทำไมแกไม่รับซะล่ะ
กูไม่ได้ทำหมายโทษกูอย่างเดียวเลย
แกแน่ใจว่าแกไม่ทำอีเพียงท้อง
กูแน่ใจ
ก็ได้ถ้าเกิดแกแน่ใจว่าแกไม่ได้ทำอีเพียงท้อง ข้าบอกได้ว่าใครเป็นผัวอีเพียง
อ๋อมึงรู้ใช่ไหม ว่าไอ้ผู้ชายหน้าไหนที่มันทำอีเพียงท้อง
ข้ารู้
มึงบอกมาสิว่าใครวะ
ก็ข้าไงพ่อ
พี่จวน
ข้าที่เป็นผัวอีเพียง
เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่จวน พี่จวน
ตบหน้าลูกชายลูกสาวครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พ่อ
สร้างความเสียใจกับผู้เป็นพ่อครับ
พ่อจ๋า
กลายเป็นตลกเจ้าน้ำตากลายเป็นตลกร้องไห้ซะแล้วครับ โถครับคงจะอายครับ
พ่อ
เอาผ้าห่ม ที่แกนอนเยี่ยวเมื่อคืนนี้คลุมหัว
พี่จวน
แล้วร้องสะอึกสะอื้น
พ่อจ๋า
โอ้โห
มึงไม่ต้องมาจับกู
โอ้โห
มึงไม่ใช่ลูกกูแล้วมึงทำไม่ได้ยังไงจวน
พ่อ
อีเมียได้มาท้องมึงดาว
พ่อ
มึงไม่ต้องเรียกกูว่าพ่อ ไม่เรียกมึง
ไอพ่อ
มึงทำไม่ได้ยังไงจวน อีเมียเนี่ยมันน้องมึงแท้ๆนะ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นอย่างนี้แล้วก็ มึงไม่ใช่ลูกกูอีกต่อไปมึงออกไปจากชายคาบ้านกูกูไม่มีลูกอย่างมึงไป
พ่อ
ไล่ลูกทั้งสองออกจากบ้านครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พ่อจ๋า พ่อใจร้ายกับเพียงใจอย่างนี้สิพ่อ
พ่อ
พ่อจ๋า
คิดว่าจวนน่ะได้น้องสาวเป็นเมีย
จ๋า
แต่ไอ้จวนน่ะกลัวน้องจะตายครับเลยช่วยน้องไว้
ให้ อึดอัดสวงอกชะตามาตกที่อับ ให้สุดแสน แค้นคับ ไม่กล้าจะรับบอกเล่า เรื่องมีผัวมัวมอง ทำให้พี่น้อง ผัวพัน ทั้งเผ่าพอง วงวาน ต้องราวชานอือชาว ครั้น
จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียงชื่อ กลัวคนทั้งเมืองเขาเลืองรือพายชื่ออับเฉา ถึงพ่อ จะเชื่อจนเลือดหยดเพียงก็ ต้องอดทนเอา
มึงทำไปได้ยังไง
สร้างความเสียใจกับ
พ่อจ๋า พ่อ
เพียงพร้อมด้วยจวน
พ่อ
มาทำตัวกูไม่มีเรื่องอย่างมึงออกมาจากบ้านกู
จำเป็นต้องออกจากบ้านครับพี่น้องเมื่อพ่อเขาไล่
พ่อ
เพียงไปก่อนไปเพียงเอ้ย พ่อ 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 ข้าเกิดมายังไม่เคยไหว้แกเลย ข้าขอไหว้แกสักทีข้าจะไปแล้วพ่อ ข้า ข้ากราบตีนละ
อะไรของมึงเนี่ยไอ้โจร
อะไรอะ
ไอ้ห่านี่หน้านี่นี่หน้ากูนี่ตีน
นี่หน้านี่ตีน
เออ
งั้นล้าละไอ้นาสนตีน
อ้าว
โอ้ โอ้
ตั้งแต่ม้าทองตัวนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านก็มีเรื่องเกิดขึ้นแสดงว่าม้าทองตัวนี้มันเป็นม้าตัวสวยเอาไว้ไม่ได้ต้องเอามาไปขาย
พาท่านผู้ชมย้อนกลับมาที่คอกม้าหลังบ้าน ก่อนที่เพียงใจจะออกจากบ้านครับท่านผู้ชมที่เคารพ เดินร้องไห้ ลงมาที่คอกมา
พี่มา พี่มาจ๋า พี่มา
มาทองเห็นเพียงใจมาหาก็ดีใจครับ
พี่มาจ๋า ตอนนี้เพียงใจนะ ตั้งท้องเลยจ้ะพี่มา แต่ว่าพ่อน่ะจับได้ ว่าเพียงใจท้อง พ่อเลยไล่เพียงใจออกจากบ้านจ้ะพี่ ต่อไปนี้นะ คงไม่มีใครจะคอยดูแลพี่มาอีกแล้วนะจ๊ะ เพียงใจลาก่อนพี่มาจ๋า พี่ใจต้องไปแล้วนะพี่
เมื่อมาทองหรือราชบุตรฝันชัยรู้ความจริงก็หลั่งน้ำตา
เพียงใจคงไม่ได้อยู่ดูแลพี่มาแล้วนะจ๊ะ
ต่อไปนี้คงจะไม่มีใครที่จะหาน้ำ หาหญ้ามาให้กลับมาได้กิน
เหมือนใครมาลวง ดวงใจ วักเอาไป ทั้งดวง โท เจ้ามา น้ำตาลวง เขาเอาใจทั้งดวง
พี่ใจน้องไปเลยนะพี่
โยนทิ้ง
พี่ใจคงไม่ได้อยู่ดูแลพี่มาอีกแล้วนะ
เสียดายนัก รักเอ่ย รักต้องมาเลย ลาลาง
ใจน้องไปเลยนะพี่
คืนนี้คือคืน สุดท้าย
พี่มาจ้า
ก่อนจะเอาไป เข้าปิง
เพียงขอกอดพยอดบุรุษเขาคือที่สุดหัวใจ เมียกลัวว่าผัวของตัวจะตาย แม่เพียงใจ นั่งนิ่ง เก็บไว้กับตัว ไปจนตาย ไม่ อธิบาย ความจริง
ส่วนทางด้านเจ้าจวนครับเดินตามน้องสาวมาที่คอกมา
พี่ใจน้องไปเลยนะพี่ ถ้ายังไม่ตายจากกันเราจะได้พบกันอีกนะ
แล้วเอาเชือก ผูกม้าครับ
พี่จวนพี่ทำอะไรนะพี่ พี่มาจ๋า พี่ใจน้องไปเลยนะพี่มา เรายังมีบุญต่อกัน
แต่พ่อก็เดินตามมาดูเหตุการณ์ห่างๆ
เราจะได้พบกันอีกนะพี่ พี่จวน พี่มาจ๋า พี่จวน พี่มาพี่ใจน้องไปเลยนะพี่
อีเพียงมานี่ ไม่ต้องมายุ่งกับมัน มึงน่ะมันไอ้ม้าตัวซวย ตั้งแต่ได้มึงเข้ามาในบ้าน สร้างเรื่องให้บ้านกูไม่เว้นแต่ละวัน
พี่มาจ๋า
อีเพียงท้อง หาผัวไม่ได้ พ่อก็จับได้เลยกูสองคนออกจากบ้าน
พี่มา
มึงน่ะมันไอ้ม้าตัวซวย อีเพียงไปม้ามันตามมึง
พี่มาจ๋า
ไปสิ
พี่ใจลาก่อนพี่มา
และแล้ว หวังจะตามไปแต่ไปไม่ได้ครับพานจอม
เป็นไงล่ะไอ้มา ไม่มีคนหาหญ้าหาน้ำให้มึงกินแล้วสิ มึงเอามันมาตัวสวย มาตัวสวยมืออยู่บ้านกูไม่ได้หรอกไปขายไป
และแล้วพานจอมจึงได้พาม้าทองไปเร่ขาย ส่วนทางด้านพระราชธิดาฝันเรือนครับ นี่ครับ ตอนนี้ ไปทุกตำบลไปทุกหมู่บ้านตามหาม้าทอง หรือจะเป็นโชคดีของม้าครับ ที่เดินทางมาพบ กับพระราชธิดา ฝันเรือนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
พี่ม้าทอง พบแล้ว
พี่เพคะ อย่าเข้าไปเพคะ
ม้าทอง
มาเลย
ม้าทองตัวนี้เลยจ้าที่พี่ฝันถึง
ตัวนี้เหรอเพคะ
จ้า
เห็นเห็นคนแก่ไม่ได้เลยนะมึงอ่ะ
ปากดีอีกแล้ว พ่อลุงจ้าจะพาม้าทองตัวนี้ไปไหนล่ะจ้า
ตั้งใจจะเอามันไปขายในเมืองหลวงนั่นแหละคุณหนู
โอ้ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องไปไกลเลยจ้าหญิงจะขอซื้อม้าทองตัวนี้เองนะจ้า
อ๋อลุงขายไม่แพงอ่ะลุงขายพันเดียวพอแล้ว
หญิงให้พันห้าเลยจ้า
เท่าไหร่นะ
พันห้าจ้า
พันห้าเลยใช่ไหม
จ้า
แป๊บนึงนะคุณหนู
ยังจะคิดมากอีก
พันหนึ่ง พันห้า เฮ้ยนี่เขามาต่อเรานี่หว่า ไม่เอาอะ พันหนึ่งใครอะจะมาต่อพันห้าจะเอาไม่เอาดีไม่ดีเหลือเจ็ดร้อยนะ
ใจเย็นๆจ้าพ่อลุงใจเย็นๆพันเดียวก็ได้จ้า
ไม่ยอมหรอก
นี่เพคะ
คนฉลาดไม่ใช่คนโง่
ใจนะจ้า
โง่
นี่พ่อลุงพันหนึ่ง เอาไปเลย
เออคุณหนู คุณหนูเนี่ยหูตาฝ้าฟางหรือเปล่าจะลูก
ลุง เนี่ยแบงค์พันออกใหม่เลยนะจ๊ะ
เรียกคุณหนู ก็นั่นน่ะสิ
เนี่ยนะ แบงค์พันออกใหม่
ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยถึงได้ไม่รู้เนี่ยฮะ
กูไปอยู่ไหนของกูมาวะเนี่ย อ่าไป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 อยู่เขาดีๆเลยมึงอ่ะ
ปล่อยม้าทองให้เป็นอิสระสิจ๊ะพ่อลุง
แกเชื่องอีกไงเนี่ย
ในที่สุด หญิงก็ได้พบม้าทองจริงๆด้วยม้าทองจ๋าหญิงขวัญเรือนนะมาตามสัญญาแล้วนะจ๊ะว่าจะพาม้าทองไปอยู่ในเมืองด้วยกันแต่ตอนนี้มืดค่ำแล้วพักผ่อนเสียก่อนแล้วเข้าเมืองนะจ๊ะ จ้ะ
เสียงระฆัง อังสดาน เป็นสัญญาณ วันพระ ต้องกลายร่างแล้วนะจ๊ะ มาถึงวาระ แรก เริ่ม จูมาทองพองผุด กลายเป็นมนุษย์ เหมือนเดิม
เมื่อถึงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำครับร่างของม้าทอง จะต้องกลับมาเป็นมนุษย์กันอีกครั้งครับพี่น้อง ร่างของมาหายไปพบกับ ราชบุตรฝันชัยครับ
ถึงวันพระ ระยะหนึ่ง เจ้าขวัญชัย พายพึงได้ยังพึง ประสงค์ถึงวันพระ สิบห้าค่ำเป็นคนได้สามชั่วโมง ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนช่วยชีวิตข้าพเจ้าขวัญชัยเอาไว้ ช่วงเวลานี้แหละ ที่ข้าพเจ้าขวัญชัยจะถือโอกาส ตอบแทนบุญคุณเขาซะเลย
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว อะไรเนี่ย
ดีจ้า
ดูสิ ตกใจหมดเลยทำอย่างนี้ได้ยังไงรู้ไหมทำให้คนมีอายุเป็นแบบนี้มันบาปนะ
นี่จะตกใจทำไมเล่า หน้าตาฉันมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ที่ตกใจเนี่ย ก็เพราะเราไม่เคยถูกผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวนี่สิ
แหมป้า ป้าพูดอะไรเนี่ย
เรียกป้าเลย โหเรียกอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย